คุณลุงน้ำท่วมเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างเหรอครับ
เฮ้ยมันก็ลำบากกันแหละ ใจอยากมันตายไปซะ ลูกคนกินข้าวแล้วก็นอนนอนแล้วก็ลูกอยู่อย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องให้เด็กน้อย พาไป ก็ใจแต่ในใจเนี่ยมันก็ดีอยู่ แต่มันคิดไปทางไอ้ ไม่ดีเนี่ย เฮ้ยเนี่ยตั้งแต่ก่อนก็ดีหรอกตั้งแต่มองไม่เห็นน่ะชัก ยังไงไม่รู้ โอ้ยตั้งแต่ก่อนก็ทำมาหากิน อยู่นี่แหละแต่ นี่สิมา เห็นงูมันจะกัดคังคกน่ะ งูเห่า งูให้ลงไปก็ ไม่เสียบ หางเลย ทีนี้มันอ้าปากแกหามันจะกัดกูเลยว่าไหนลองพ่นใส่ตา
ก็สวัสดีค่ะคุณลุง ก็มาจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ดิฉันนางสาวชนิดสว่างพิภพก็วันนี้ก็เดินทางมาเยี่ยมคุณลุงในช่วงสถานการณ์เกิดน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็บวกกับ ช่วงนี้ก็ช่วงแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นไงคุณลุงลำบากไหมคะช่วงน้ำท่วมอะค่ะ
ตั้งแต่ก่อนมันก็ไม่ลำบากหรอกได้ช่วงที่ ว่าน้ำมาเนี่ยกะว่าที่ตายให้ตายอยู่นี่
แล้วคุณลุงมีอะไรให้ทางสมาคมช่วยเหลือไหม
ก็ไอ้นี่ก็ชุดแท้แหละ
<laughs> ค่ะวันนี้ก็เอาถุงยังชีพมาให้นะคะเป็นข้าวสารข้างในมาม่าปลากระป๋องหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ แล้วก็พร้อมเงิน500 บาทค่ะ
มันก็รู้สึกดีใจเนี่ย ยังไงก็ขอให้อยู่ดีมีแรง ขอให้อายุมากๆให้มีเงินมีทอง